สวัสดีครับไม่ต้องรับเข้าสู่ลาติชแนลเช่นเคยนะผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริสโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับผมเจ้า Allain ของเราได้รับการ buff อีกแล้วนะครับผมโอ้โหในที่สุดก็ buff แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น patch ที่ไม่ได้เข้าเซิร์ฟ beta มาก่อนนะครับก็คือเข้ามาที่เซิร์ฟเราเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี buff damage กับ buff ความเร็วการเคลื่อนที่ของ skill หนึ่งแต่ว่ามันมาแค่ buff damage นะครับของ buff อันนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย patch ที่แล้วเนี่ยเพิ่ง buff มาเร็วๆนี้นะครับก็คือ buff ลด cooldown skill 1 skill 2นะครับแต่ว่ามันเป็นการ buff ที่ค่อนข้างฮานะครับเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลในช่วง late game เลยนะครับเพราะว่า RoV จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรมากในช่วงต้นเกมของ Allain นะครับต้นเกมของ Allain เนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีปัญหามากอยู่แล้วนะ Allain มันเป็นตัวละครที่ต้นเกมเก่งอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้รับในตาที่มันผิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการ buff รอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นการ buff ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะทีนี้มันก็เลย buff อีกนะครับซึ่งการ buff รอบนี้เนี่ยเป็นการ buff ที่ค่อนข้างเห็นผลยัน late game เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการ buff เรื่องของ damage ของ passive หรือ buff การโจมตีปกติของ Allain นั่นเองนะครับผมซึ่ง Allain เนี่ยมันเป็นตัวที่ตีปกติบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นการ buff ที่ได้ใช้แน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้เหตุผลในการ buff ครั้งนี้ว่าอะไรกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่ ปรับสมดุลครั้งที่แล้วนะครับเราพบว่าเขายังไม่สามารถทำผลงานได้ตามที่คาดหวังอ๋อก็คือเขายังอ่อนอยู่นะครับผมดังนั้นเราจึงเพิ่มค่าพลังของเขาเพื่อช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้นในช่วงต้นเกมเขาจะบอกว่าการ buff เนี้ยเนี่ย buff ต้นเกมอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มันเก่งขึ้นยัน late game เลยนะครับเพราะว่าผมเช็คมาแล้วนะครับซึ่งผมได้เก็บ footage ของ patch ที่แล้วไว้เพื่อเอามาเทียบช็อตต่อช็อตเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเก่งขึ้นจริงไหมมันแรงขึ้นแค่ไหนแล้ว late game มันไม่ได้เก่งขึ้นหรอเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ โอเคครับผมก็อันนี้จะเป็นเซตที่ผมจะเอาไป test นะครับก็จะเป็น rune tank นะครับผมหลักๆที่ผมไม่ได้ test เซตคีเนี่ยเพราะว่า เซตคีเนี่ย damage มันแกว่งนะครับผมมันมีโอกาสที่จะตีแล้วแบบเฮ้ยโอ้โห damage ไม่ชัวร์เพราะว่าเฮ้ย hit นี้ติดคี hit สุดท้ายไม่ติดคีมันว่นเวอร์มันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเช็คกับ base damage หรือ attack อย่างเดียวเลยดูกันที่ attack เลยนะครับว่าเฮ้ยมันต่างกันแค่ไหนมันแรงขึ้นหรือมันเบาลงนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปในโหมดฝึกกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมก็อยู่กันที่โหมดฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วผมดูทรงละ เดี๋ยวก็น่าจะ buff อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า buff อันนี้เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นภาพขนาดนั้นนะครับผมโอเค เสก bot นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ test จาก ต้นเกมที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มี item นะครับ แล้วก็อัพ skill 1มา พลังโจมตีจะอยู่ที่ 208 หน่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการโจมตีแค่ 1 ครั้งหรือ 1 คลิกเนี่ย damage จะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผม
เดี๋ยวเริ่มจากการตีปกติแค่1 ทีก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่า damage ที่ออกมาเนี่ยจะเท่าไหร่บ้างนะครับผม
このゲームは遊びじゃないんだ。
72 กับ 67 นะครับผม อันนี้คือ damage ที่ออกมาได้เนาะ
この世界での強さは
92 82 นะครับผมโอ้
単なる幻想に過ぎない。
ถือว่า ก็แรงขึ้นระดับหนึ่งนะครับแค่คลิกเดียวนี่แรงขึ้นเยอะอยู่นะครับ
そんなものよりもっと大事なものがある。
โอเคครับผม ต่อไปเราจะเช็คเป็นการโจมตีปกติ 1 เซตนะครับผม
545 นะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกทีนึงนะครับ damage มันจะเสถียรเนาะ มันจะไม่แกว่งนะครับผม 544 เห็นไหมครับ damage มันจะประมาณนี้เนาะ อาจจะเช็คให้ดูอีกทีนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะ 545 ประมาณนี้นะครับผม โอเคเนาะ
686 นะครับ 686 เดี๋ยวเราเช็คอีกทีนึงนะครับ เพื่อ ให้ชัวร์นะ 688 นะครับ มันจะแกว่งนิดนึง อันนี้ไม่ค่อยมีผล มันเป็นหลักหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะ 685 ประมาณนี้นะครับผม โอเคเนาะ อันนี้คือ damage ในช่วงต้นเกมนะครับ จะเห็นได้ว่ามันแรงขึ้นนะครับ แล้วมันเป็นการ buff แบบ แยก2สีก็คือกายภาพเอาไปเลย เวทเอาไปเลย นั่นหมายความว่ามันแรงขึ้นนะครับ อันนี้ rune tank นะ rune tank นะครับ ย้ำว่า rune tank นะครับผม นี่นะครับผม โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะ test แบบใส่ item กันบ้างนะครับ ว่าถ้าเป็น full item เลย อันนี้จะเป็นเซตแท้งนะครับ อย่าลืมมันเป็นเซตแท้งนะ คือพูดตรงๆก็คือการ buff นี้นะครับ มันเป็นการ buff เซตแท้งค่อนข้างเกือบจะ 100% นะครับ เพราะว่าเซตแท้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพึ่ง เจ้าตัวของ damage เยอะ แต่มันก็แรง ซึ่งอันเนี้ย patch เนี้ยเนี่ยมันเพิ่ม base damage มาก็คือมันไม่จำเป็นต้อง ออกของ damage เยอะแล้วเพื่อที่จะตีแรง เพราะว่ามันมี damage ต้นอยู่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณไม่ได้ออกของ damage เยอะ คุณก็จะตีแรงนะครับ คือเซตแท้ง มันจะมี damage ของตัวมันเอง โดยที่ไม่ต้องออกของ damage โอเคปะ คือมันต้องการให้เราเล่นแบบกึ่งแท้งนั่นแหละ หลักๆอะ แต่ตัวจักรวาลบ้านเรามันค่อนข้างที่จะ <laughs> โหดไปนิดนึง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการโจมตีปกติ1 move set ของ Allain เนี่ยมันจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นขนาดไหนในช่วง late game นะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ก่อนเนาะ อันนี้พลังโจมตีหลังจากออกเซตแท้งนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 728 หน่วยนะครับผม
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
3,479 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะ 3,492 นะครับผม มันจะแกว่งนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของดาบไฟฟ้าช็อตกับทารอนอะไรอย่างนี้นะครับผม 3,492 นะครับ เท่าเดิมเป๊ะ
誰かを見殺しにするくらいなら
3654 นะครับผม
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
3654 เดี๋ยวเช็คสัก 3 รอบเนาะ จริงๆเวลมอทอสก็เกี่ยวนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าไม่เป็นไรมากนะครับ 3693 นะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะ level up Talon ได้ใช้ผล 3676 นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับ เรื่องของ Starburst Stream ว่า เฮ้ยพี่ครับ เกี่ยวกับ skill Starburst Stream ไหมครับ ผมไป test มาแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องออกเข้าใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ให้แล้วกัน จะได้ชัวร์ๆ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามา test Starburst Stream กันนะครับผม ก็อันนี้เป็นพลังโจมตี 208 หน่วยนะครับ ถ้าเป็น patch ที่แล้วจะอยู่ที่ 1145 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู patch นี้กันว่า damage จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่า
このゲームは遊びじゃないんだ。
มันไม่น่าเพิ่มนะครับ จากที่เช็คมาแล้ว
スターバーストストリーム。
1143 นะครับ เพราะฉะนั้น Starburst Stream ไม่ได้มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรีด damage ของ patch ปัจจุบันให้มากขึ้น คุณพยายามตีปกตินะครับ แล้วก็ใช้ หลักสูตรที่ผมเคยบอกว่า เน้นตีปกติ Starburst Stream เมื่อจำเป็น โอเคไหม ตีปกติ Starburst Stream เมื่อจำเป็น โอเคนะครับ หลักสูตรนี้ ต่อมาเดี๋ยวผมจะ test เป็นดาบแดงนะครับ ว่า เราต้องมี damage ขนาดไหนมันถึงจะเบาลงนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันจากที่เขา cal กันนะครับ คุณจะต้องมี damage ทั้งหมด 1,450 หน่วยนะครับ คุณถึงจะตีแล้วเบาลงนะครับ แต่ว่าการที่จะออกของให้เป็น 1,450 หน่วยได้เนี่ย คุณต้องออกอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ คุณต้องออกอันนี้ครับ เห็นไหมครับ ดาบแดง 6 เล่ม คุณตี 1,498 หน่วย ซึ่ง ถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย โอ้โห พี่ อย่างนี้โดน nerf แน่เลย ครับ โดน nerf ครับ ถ้าคุณออกดาบแดง 6 เล่ม โอเคนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า พี่ครับ โอ้โห late game มันเบาลงครับพี่ ไม่เบาลงครับ มันแรงเท่าเดิมครับ อ่ะ เผื่อคนข้องใจว่า เอ้ยพี่ เซตคีเบาลงไหม เซตคีเนี่ยจะมี damage อยู่ที่ประมาณ 950 ผมประมาณให้ ก็คือดาบแดงประมาณ 3 เล่ม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ 950 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มัน เบาขึ้นกว่า
誰かを見殺しにするくらいなら、一緒に死んだ方がずっとマシだ。
patch ที่แล้วไหมนะครับผม
2449 นะครับ อันนี้ไม่ต้องงงว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมมันเบาลง อย่าไปสังเกต damage ตรงนั้นนะครับ ให้ดูความต่างของ patch เก่ากับ patch ใหม่นะ240 2447 นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะ 2443 นะครับผม ประมาณนี้
でも遊びじゃないんだ。
2567 นะครับผมเป็นปีพศเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตีสัก 3 ครั้งนะครับ จะได้เช็คกันชัวร์ๆนะ 2572 นะครับผม
まだだ。
2581 ประมาณนี้นะครับผมก็ แรงขึ้นแน่นอน 1,000,000%นะครับถ้าคุณเล่นเซตคีอันนี้มันแค่ไม่ติดคีแล้วก็ ถ้าติดคีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณคีบ่อยแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วพูดอีกรอบนึงนะครับที่ไม่ได้เอา critical หรือเซตคีมาเซตเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะตีไม่ติดคีเว้นแต่ว่าคุณจะออกคี 100%นะครับโอเคไหมซึ่งเล่นจริงๆเนี่ยคุณไม่ได้ออกคี100อยู่แล้วนะครับมันก็เล่นได้แต่ว่ามันเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะยังนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้สำหรับ การปรับ patch ปัจจุบันนะครับ
この世界での強さは
พูดได้เลยว่า buff
単なる幻想に過ぎない。
ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น damage เซต tank damage เซตคี
そんなものよりもっと大事なものがある。
หรืออะไรก็ตามเพราะว่าไม่มีใครออกดาบแดง6เล่ม nerf ก็ต่อเมื่อคุณออกดาบแดงทั้งหมด6เล่มนะครับย้ำนะครับ nerf ก็ต่อเมื่อคุณออกดาบแดงทั้งหมด6เล่มนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะแถมให้เนาะว่าเซตไอเทมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นประมาณไหนบ้างนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ Allain ในปัจจุบันนะครับจะเล่นอยู่ประมาณ 2-3 เซตนะครับผมก็คือ 1 คือเซตแทงล้วนนะครับเซตแทงล้วนเนี่ย rune ก็จะเป็น rune tank แล้วก็ของ damage ก็จะเป็นชิ้นเดียวอันนี้สำหรับ offlane นะของ damage ก็จะหลักๆอ่ะ key ของมันจะอยู่ที่ชิ้นเดียวก็คือดาบไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเริ่มเป็นขึ้นเป็นไกอาแล้วก็ชิ้นเนี้ยจริงๆมันไม่ต้องเป็น amulet นะครับมันเป็นไอเทมแทงชิ้นอื่นก็ได้อาจจะเป็นโอดินวิวนะครับอย่างนี้ ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับที่คุณรู้สึกว่ามันโอเคนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้สำหรับเซตนี้นะครับ damage จะค่อนข้างแรงแล้วก็ไอ้ damage 2ชิ้นที่ต่อถัดมาเนี่ยมันไม่จำเป็นของ damage ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นแท้งหมดเลยก็ได้แล้วก็อาจจะห้อย Talon ชิ้นสุดท้ายก็ได้อันนี้แต่ถ้าอันเนี้ยมันจะได้แรงนะครับแล้วก็ได้ slow แล้ว damage มันจะค่อนข้างที่จะแบบ เทียบเท่าเกือบเซตคีได้เพราะมันมีแบบทั้ง passive ของเจ้าตัว Talon แล้วก็ passive ของเจ้าตัวดาบไฟฟ้าแล้วก็มี passive damage ของเจ้าตัว Frost Hammer นะครับที่แถมขึ้นมานะก็มันเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงและผมคิดว่ามันค่อนข้างดีเพราะว่าเราถึกได้เลือดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับแผ่นนี้ Allain ถูก buff มาก็จริงแต่ว่าเจ้าไกอาของเราโดน nerf แล้วนะครับเรื่องของการฟื้นฟูเลือดแล้วก็ราคาที่แพงมากขึ้นถึงเกือบ200เลยนะครับก็ อันนี้ก็ถามว่ายังออกอยู่ไหมพี่ครับแล้วอย่างนี้ราคามันแพงขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าตัว passive มันโดน nerf Allain ยังควรออกอยู่ไหมครับควรนะครับผมไม่ต้องอะไรเลยควรครับเพราะว่า มันดีที่สุดแล้วนะครับเรื่องของการเด้งเลือดนะครับผมต่อมาเป็นเรื่องของเซตกันตายเซตกันตายยังคงเหมือนเดิมนะครับก็เป็น damage เหมือนเดิมแล้วก็เป็น rune critical 16 เจาะเวทนะครับผมประมาณนี้ที่ผมใช้ส่วน มันจะมีเซตกันตายอีกแขนงหนึ่งก็คือมันจะเป็นกันตายเด้งเลือดนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะขึ้นไอเทมประมาณนี้เนาะอันนี้เป็น rune cri เหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมนะครับจะขึ้นประมาณนี้นะครับเป็นไกอาดาบคีนะครับแล้วก็เป็นเคียวนะครับผม อย่างนี้ อันนี้จะเป็น Epic Core นะ ประมาณนี้ อันนี้คือเซตที่เล่นล่าสุดนะครับ มันก็จะแปลกๆหน่อย แต่ว่ามันเล่นได้นะครับ แล้วก็มันจะถึกขึ้น แล้วมันจะได้เด้งเลือดจากไก่อา เพราะบางทีเนี่ยเราติดตอนเราติดเคียวเนี่ยเรา16 stack พอดี แล้วเราจะคิดสภาพนะเราติดเคียว เลือดเรามันจะไม่มีเลย เลือดเรามันจะหมดหลอดครับ และพอมันเด้งเลือดอะเอาง่ายถ้าใครไม่เห็นภาพย้อนไปดูคลิปที่แล้วก่อนคลิปนี้นะครับ เลือดมันจะเด้งมาแบบบื้อครึ่งหลอดเลย ครึ่งหลอดเลยแค่คุณตี Starburst Stream ตอนติดเคียว เพราะว่า มันจะมีทั้ง damage ที่แรงโคตรๆนะครับ แล้วก็เด้งเลือดจากเจ้าตัว passive ของ Allain แล้วก็มันจะบวก passive ของไกอาไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการใช้เซตกันตายที่คุ้มค่ามากๆนะครับผมถ้าของคุณ full แบบนี้ มันค่อนข้างที่จะเด้งเลือดเวอร์มากๆนะครับผมก็ไปลองดูกันได้นะโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าตัว Allain เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ พยายาม ปรับให้ เล่นได้มากขึ้น ถึงมันจะเป็นการปรับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตมันจะต้อง ดีกว่านี้แน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวมันก็เริ่มแบบ เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบจาก patch ที่ไม่ได้ปรับเลยนะครับ มันเก่งขึ้นแน่นอนนะ เพราะว่า damage ก็แรงขึ้นอะไรอะไรก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น วันนี้ก็น่าจะสรุป patch ให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วว่า Allain buff นะครับ แล้วก็เป็นการ buff ที่ดีกว่า patch ที่แล้ว หวังว่าการ buff ครั้งต่อไปนะครับผม จะมี CC เพิ่มมากขึ้นจาก skill 2อาจจะเป็นอะไรที่เรียกว่าล็อกขา หรือก็เป็นใบ้หรืออาจจะเป็น dash แล้ว stun จริงๆเนี่ยหลักๆอ่ะ Allain อ่ะมันไม่ขออะไรมากนะครับ มันขอแค่ CC ที่ไม่ใช่ slow นะครับผม เพราะว่า slow เนี่ย มันจับใครค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้น ฝากไว้ถึง อนาคตนะครับเผื่อ Allain จะมี skill 2ที่ดีกว่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ เจอกันครับ